ชาวโลกถูกลูกหลงได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง ระหว่างสงครามรัสเซียและยูเครน ซึ่งดำเนินมาเกือบจะครบ 1 ปีแล้ว คลิปนี้เราจะบรีฟให้คุณฟังค่ะ เริ่มกันที่ปัญหาด้านพลังงานค่ะ ที่แม้แต่ยุโรปเองก็ยังต้องกุมขมับ เพราะเกือบจะเกิดวิกฤตไม่มีพลังงานใช้ในช่วงหน้าหนาว หลังจากสหภาพยุโรปออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนว่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับรัสเซีย ที่เป็นหนึ่งในผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของโลก รัสเซียขายน้ำมันให้แก่ประเทศอื่นๆทั่วโลก ลดลงหลังจากทำสงครามกับยูเครนนะคะ พร้อมกับเตือนว่าการห้ามใช้น้ำมันจะนำไปสู่ผลร้ายต่อตลาดโลก รัสเซียส่งออกน้ำมันดิบ 5 ล้านบาร์เรลต่อวัน ก่อนจะถูกประกาศคว่ำบาตร โดยครึ่งหนึ่งของจำนวนนี้ถูกส่งจากตะวันออกไปยังยุโรป รายงานของ Rystad Energy ระบุว่ารัสเซียสามารถผลิตน้ำมันได้ถึง 9.7 ล้านบาร์เรลต่อวัน เป็นรองเบอร์หนึ่งของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา แล้วก็ยังมากกว่าอันดับ 3 อย่างอิรักและแคนาดารวมกันเสียอีกค่ะ แต่ว่าตอนนี้ปริมาณน้ำมันดิบที่รัสเซียผลิตได้ลดลงไม่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ และนักลงทุนในน้ำมันก็ได้รับสัญญาณเตือนถึงการขาดแคลนน้ำมัน ซึ่งมีความเป็นไปได้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกรณีเกิดสงคราม อีกหนึ่งผลพวงต่อมาก็คือปัญหาเงินเฟ้อที่สร้างปัญหาให้เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมาก และสงครามรัสเซียยูเครนอาจจะทำให้สถานการณ์เงินเฟ้อยิ่งแย่ลงกว่าเดิมค่ะ ผลกระทบจากราคาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่สูงขึ้น ผลักดันให้ต้นทุนค่าใช้จ่ายในส่วนของอุปกรณ์ทำความร้อนและค่าไฟขยับขึ้นเป็นเงาตามตัว นอกจากในภาคครัวเรือนแล้ว ภาคการขนส่งไม่ว่าจะเป็นทางอากาศหรือทางบกก็ขยับตามไปด้วยนะคะ สุดท้ายภาระทุกอย่างก็ตกอยู่ที่ผู้บริโภคอย่างเราๆแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ถ้าเงินเฟ้อพุ่งขึ้นทำจุดสูงสุดเหนือ 10% ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอาจจะต้องอยู่ภายใต้ความกดดันทันที และการจะควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่ในกรอบเป้าหมาย หรือกดให้เงินเฟ้อลดลงได้ ก็คือการขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย การที่เฟดขึ้นดอกเบี้ย ก็หมายถึงต้นทุนในการกู้ยืมเงินก็จะสูงขึ้นด้วย แน่นอนค่ะว่าต้องกระทบกับภาคอสังหาริมทรัพย์ สินเชื่อรถยนต์ รวมไปถึงดอกเบี้ยบัตรเครดิต ซึ่งล้วนแล้วแต่อยู่ในวงจรชีวิตของภาคประชาชนทุกคน เมื่อเศรษฐกิจไม่มั่นคงแล้ว ตลาดหุ้นก็ย่อมอ่อนไหวตามกันไปด้วย แค่มีกลิ่นของสงครามลอยมาจากพรมแดนยูเครน นักลงทุนก็พากันขายหุ้นออกมา เพราะกลัวผลกระทบจากสต็อกน้ำมัน เงินเฟ้อ และการคว่ำบาตรของฝั่งยุโรปและอเมริกาที่มีต่อรัสเซีย จนถึงตอนนี้ที่เราพูดกันอยู่นี้นะคะ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าสงครามครั้งนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นในระยะสั้นและระยะกลางนั้นทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนไปแล้ว และแน่นอนว่าผลระยะยาวกำลังจะตามมาอย่างแน่นอนค่ะ แต่โลกนี้ไม่ได้มีแค่ด้านเดียวนะคะ แม้หุ้นจะปรับตัวลง แต่นักลงทุนบางส่วนกลับมองว่า ความขัดแย้งครั้งนี้เป็นแค่เรื่องชั่วคราว ที่ไม่ได้กระทบต่อพื้นฐานของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ เมื่อสงครามสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ หุ้นก็จะ rebound กลับมาในราคาที่อาจจะสูงกว่าเดิม นี่จึงเป็นโอกาสทองจะได้ซื้อหุ้นในราคาเซลล์ไงล่ะคะ ถ้าคิดว่าสิ่งที่เล่าไปยังเป็นเรื่องไกลตัว เราลองเดินเข้าร้านสะดวกซื้อ ไปดูราคาพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ราคาขนมปังหรือน้ำดื่มแบบกระป๋องดูสิคะ จะเห็นว่าราคาพุ่งสูงขึ้นขนาดไหน วิกฤตอาหารและสินค้าโภคภัณฑ์ นอกจากน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติแล้วนะคะ รัสเซียยังเป็นเบอร์ใหญ่ในการส่งออกปุ๋ยและสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ เห็นได้จากปี 2562 ที่ผ่านมา รัสเซียส่งออกถ่านอัดแท่งคิดเป็นร้อยละ 14 ของทั้งโลก และยังส่งออกน้ำมันดิบร้อยละ 13 ของทั้งหมด รัสเซียยังเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่สำหรับผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมที่ผ่านการกลั่น คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 10 และก๊าซธรรมชาติร้อยละ 9 ของทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่ข้าวสาลีที่ใช้ผลิตขนมปังและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป รัสเซียและยูเครนส่งออกรวมกันราว1 ใน 4 ของทั้งโลก โดยนับตั้งแต่รัสเซียเริ่มปฏิบัติการทางทหารในยูเครนในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ราคาข้าวสาลีขยับสูงขึ้นกว่าร้อยละ 40 และเป็นไปได้ที่จะเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 60 ค่ะ การส่งออกที่หยุดชะงักทำให้ราคาเพิ่มขึ้น ถือเป็นผลกระทบเชิงลบต่อการค้าและเกิดความไม่สมดุลระหว่างประเทศผู้ส่งออกกับประเทศผู้นำเข้า โดยผู้ส่งออกจะได้ประโยชน์จากราคาที่สูงขึ้น และเพิ่มการผลิตทดแทนคู่สงคราม ขณะที่ผู้นำเข้าโดนผลกระทบไป2เด้งค่ะ จากการนำเข้าสินค้าโภคภัณฑ์ที่แพงขึ้นในการบริโภค และต้องใช้สินค้าโภคภัณฑ์เหล่านี้เป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้าและบริการอื่นๆสำหรับการส่งออก ซึ่งกระทบต่อขีดความสามารถในการแข่งขันที่ลดลง ผลพวงที่กระทบเป็นโดมิโนนี้นะคะ ยังไม่ได้นับรวมนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย ถ้านับเฉพาะในไทยบ้านเราเอง ชาวรัสเซียมีจำนวนถึง 4% ของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในไทยในช่วงก่อนการระบาดของโควิด -19 โดยอาจจะปรับลดลงมากจากผลของการคว่ำบาตรของชาติตะวันตก ที่ส่งผลให้ค่าเงินรูเบิลอ่อนค่าลงกว่า 60% รวมทั้งช่องทางชำระราคาสินค้าและบริการก็ถูกจำกัดจากการที่ธนาคารรัสเซียหลายแห่งถูกตัดออกจากระบบ SWIFT รวมทั้งผู้ให้บริการชำระเงินรายใหญ่อย่างเช่น Visa และ Mastercard ระงับการให้บริการแก่ธนาคารของรัสเซียด้วย นักท่องเที่ยวชาวยุโรปซึ่งมีสัดส่วนประมาณ 16% ของจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในไทยในช่วงก่อนการระบาดของโควิด -19 ซึ่งอาจได้รับผลกระทบเพิ่มเติมจากการปิดน่านฟ้าของรัสเซีย ทำให้ต้นทุนการเดินทางสูงขึ้น ทำให้นักท่องเที่ยวชาวยุโรปและชาวรัสเซียนั้นมีส่วนสนับสนุนการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวไทย คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าสงครามยิ่งยืดเยื้อ ปัญหาก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เกือบ1 ปีที่ผ่านมาเราเห็นชัดเลยล่ะค่ะ ว่าทั้งสองฝ่ายต่างมีด้านที่ขาดกันทั้งคู่ และเราก็ยังคงคาดเดาไม่ได้นะคะว่าปัญหาสงครามแบบนี้จะไปลงเอยในรูปแบบใด แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ความขัดแย้งในครั้งนี้ได้นำความเสียหายและความหายนะมาสู่ประเทศคู่กรณีและต่อประชาคมโลกทั้งหมด